สวัสดีค่ะ จากบริษัท GreenVCI ค่ะ บริษัท GreenVCI ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์ป้องกันสนิมหลากหลายรูปแบบ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมที่จะเกิดกับชิ้นงานต่างๆในระหว่างจัดเก็บหรือขนส่งนะคะ ด้วยเทคโนโลยี ในรูปแบบสารยับยั้งการกัดกร่อนด้วยไอระเหยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิต วิธีจัดเก็บ ชิ้นงาน ด้วยกระดาษกันสนิมและถุงกันสนิมกันนะคะ นำกระดาษกันสนิมนะคะ ใช้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ ตัวนี้จะเคลือบสาร วี ซี ไอ ทั้งสองด้าน สามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ นำชิ้นงานนะคะ ห่อด้วยกระดาษกันสนิม วี ซี ไอ ค่ะ หลังจากนั้นนำถุงพลาสติกกันสนิมนะคะ เปิดปากถุง นำชิ้นงานที่เราห่อด้วยกระดาษกันสนิม วี ซี ไอ เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในถุงค่ะ ปิดปากถุงให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นนำใส่ลงไปในกล่องค่ะ ปิดฝากล่องค่ะ เพียงเท่านี้ชิ้นงานของท่านก็ปลอดภัยไร้สนิมแล้วค่ะ ส่วนวันนี้ทาง GreenVCI ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ